สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านเดี่ยวใกล้ชายหาดบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิก เนื้อที่ ห้าสิบสอง ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีโรงจอดรถยนต์ขนาดจอดรถได้ สอง คันทำเลที่ตั้งเข้าจากถนนสุขุมวิทเข้ามาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากชายหาดบางเสร่เพียง หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ตลาดสถานบริการสถานอำนวยความสะดวกมากมาย อยู่ในโลเคชั่นที่เงียบสงบค่ะ ติดกับโครงการจะเป็นพื้นที่ของหน่วยราชการทหาร ไม่มีการก่อสร้างตึกมาบดบังทัศนียภาพแน่นอนค่ะเป็นหมู่บ้านสร้างใหม่ขนาดเล็ก ซึ่งมีความเงียบสงบและเป็นส่วนตัวมากๆ โอบล้อมด้วยเขาและก็ท้องทะเลนะคะ บ้านหลังนี้ที่เรานำเสนอขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสอง ตารางเมตร ที่ดินรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงาม ด้านหน้าของที่ดินมีความกว้างอยู่ประมาณ สิบสาม เมตร และด้านยาวประมาณ สิบห้า เมตร โรงจอดรถขนาดจอดรถยนต์ได้ สอง คัน มีพื้นที่ปูสนามหญ้ารอบบ้านค่ะ ตัวบ้านออกแบบใช้วัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน ภายในบ้านเป็นห้องโถงโล่งกว้างค่ะ จัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ จริงๆห้องตัวอย่างจะมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาดชุดสี่ที่นั่งให้ด้วยค่ะ โซนเคาน์เตอร์ครัวยุโรปซึ่งมีขนาดกว้างขวางติดตั้ง built-in ตู้เก็บของทั้งชั้นล่างเคาน์เตอร์และด้านบนค่ะ รวมถึงมีเตาไฟฟ้าไว้ให้พร้อมใช้งานติดกับโซนพื้นที่ครัวก็ยังมีประตูเปิดเชื่อมไปยังพื้นที่ด้านหลังบ้านและด้านหลังบ้านยังมีระเบียงเล็กๆให้ได้นั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็มีสองห้องนอน ซึ่งเป็นสองห้องนอนที่มีการตกแต่ง built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบชุดค่ะ ภายในบ้านมีสองห้องนอนและสองห้องน้ำตกแต่งคล้ายกันนะคะและยังติดตั้งแอร์ห้องนอนให้อีกสองเครื่อง ทั้งหมดนี้เสนอขายในราคา สี่ล้านเจ็ดแสน บาท เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศ ไม่ไกลจากชายหาด แล้วก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในต่างแดนนะคะ ก็สามารถซื้อบ้านหลังนี้ไว้สำหรับครอบครัวและคนที่คุณรักได้มาพักผ่อนกันค่ะ สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยนะคะ
Com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.